คนเรามีการหาเงินเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายออกไป วันเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น เรามีรายรับที่มากขึ้น เรามีไลฟ์สไตล์ที่สะดวกสบายขึ้น เรากินอาหารในห้างบ่อยขึ้น เรามีความสุขกับการใช้ชีวิต อันนี้เหตุการณ์สมมุตินะครับ จู่ๆวันหนึ่ง ฟ้าก็ลงโทษเรา เราตื่นนอนขึ้นมารู้สึกปวดท้อง ลุกจากเตียงไม่ไหวเลย เราไปหาหมอ แล้วก็ตรวจพบว่ามีเนื้อร้ายอยู่ในร่างกายเรา แล้วก็พบว่าค่ารักษาแพงจัง เรายังคงต้องการดำรงชีวิตต่อ เราต้องการรับการรักษา โชคดีที่เราได้เก็บเงินสำรองเอาไว้ สามารถดึงออกมาใช้ได้ทันที โชคดีบนความโชคร้ายที่เราไม่ได้เก็บเงินไว้ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถ support เราได้ โชคร้ายแต่ก็ยังโชคดี เรามีสวัสดิการภาครัฐ บนข้อจำกัดที่เราไม่สามารถเลือกรักษากับคุณหมอที่มีชื่อเสียง รวมไปถึงความสะดวกสบายขณะเข้ารับการรักษา ในตัวอย่างเหตุการณ์นี้ ประกันสุขภาพก็จะเข้ามามีบทบาทเป็นตัวเลือกถัดไป เราจ่ายเงินเพื่อซื้อความคุ้มครอง นิยามของความคุ้มครองในความคิดส่วนตัวของผมก็คือ สิทธิการเบิกเงินจากแหล่งเงินทุนก้อนใหญ่กว่าที่เราได้จ่ายออกไป ตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงไว้ พอเรารู้แล้วว่ามันมีโอกาสเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เราก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเรามีการแบ่งเงินค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยมาจ่ายเบี้ยประกันนั่นเอง ทีนี้พอมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถอุ่นใจได้แล้ว เราไม่ต้องเอาเงินที่เก็บไว้เพื่อที่จะสร้างอนาคต ซื้อรถซื้อบ้าน หรือเงินที่คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ใช้ยามแก่ชรานะเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนเงินก้อนนั้น เรายกภาระความเสี่ยงเนี่ยให้บริษัทประกันไป ในคลิปถัดไปเราจะมาดูกันว่าประกันชีวิตเนี่ยมันมีกี่แบบบอกเลยว่ามีเยอะมาก